ศึกดาร์บี้แมตช์ภาคอีสานครับ สาวรัตนสิทธิ์ครูเจียพบกับเมรีคงสิทธามวยไทยครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดปอนด์
เอาละครับ
ดู footwork นี่คล่องแคล่วรวดเร็ว
ดูแกมีความสุขกับการต่อยจริงๆครับต่อยไปยิ้มไป
โอ้โหดักเข้าไปเสียบพยายามจะเล่นวงในครับป้ายหน้า
ตีได้ไหม
เมรี
โอ้ยก้าวแล้วเสียบครับเมลีครับป้ายหน้าตีได้ไหมตีได้ไหม
โอ้โห
โอ้ยก้าวแล้วเสียบครับเมลีครับ ครับสาวรัตนะครับ ให้เมลีชิงออกก่อนนี่ตัวเองแหม่เสียจังหวะครับ เมลีเดินขู่เข้าไปครับขยโยกขยโยกเข้าไป เสียบได้ไหมนี่ครับ
ถีบซ้ายนำ นี่ครับโอ้
เมลีเดินเข้าไปครับ ต
โอ้โหี อ่ามีตีสู้ หลุดครับ แหมยิ่งเดินยิ่งได้ใจเลยครับเมรี วงใน
ก่อนเมลีไหม
แหมการเข่าได้ครับแต่ว่ายังรุกไม่ได้นะครับสาวรัตนะตี
โอ
โอ้โห
้ ตีทั้งบังอะครับเมลี โอ้
เหมือนจะเกร็งๆไปนะครับวันนี้ครับสาวรัตนะครับเจอกับเมรี ดูครับขยับโยกเข้าออกเข้าออกครับไต่พับใน อันเมรีเลยครับพอเมรีเข้าได้แล้วนะครับทำได้แล้วก็เข้าประชิดแหมลูกทีมสวยครับทำลายจังหวะ เข้าไปครับมาตอนนี้รัวแล้วครับมาไปชุดแล้วครับสาวรัตนะ ต้องลุ้นต้องเชียร์แล้วครับ
บิดหมดไม้แล้วครับสาวรัตนะโอ้โหวงในนี่เมลียังทำได้ออกก่อนกันครับ เมลีก้าวแล้วเสียบโอ้โห
โอ้ถ้ายกนี้เมรีนี่มาใช้ฝีมือนี่จะได้เปรียบแล้วล่ะครับ รอให้สาวรัตนะบุกเข้ามาโอ้โหเข่าสายป้ายหน้าตี
โอ้โหนี่ครับเมรี นี่ครับแข้งขวาอีกโอ้โห เตะแล้วก็เข้าไปกอดครับรวบโอ้แล้วก็ทิ้งน้ำหนักตัวลงที่ ต่อยไปยิ้มไปครับโอ้ดูมีความสุขครับนี่ครับ
โอ้โห
สนุกกับวิชาชีพครับโอ้โห เสียบแต่ละดอกนี่
อีกทีครับ ถีบหน้าท้องโอ้
ทำให้ดูมันแล้วครับ
โอ้ยหมัดหน้า
ของสาวรัฐครับ นี่ครับจังหวะเข้าทำก็ทำได้ครับ แต่เมลีนี่แกเก๋าจริงๆครับ อาศัยจังหวะและหลักเหลี่ยมพอสาวรัฐเผลอนี่แกเสียบทันทีครับดูครับ ป้ายหน้า
นี่ครับหนีไม่ออกแล้วก็ไม่รู้จะไปทางไหนครับ เจอลูกป้ายหน้าของเมรี
นี่ครับ
พาเข้ามาตีเลยครับข้างเชือก
นี่ครับจังหวะลักต่อยครับ
Blue Corner Mary คงสิทธา ยินดีด้วยนะครับผมกับแชมป์ของ